สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เด้อ เมนูวันนี้เด้อเพื่อนจ๋า ตำซั่วขนมจีนหมูยอ ไม่ไม่ดัง ตำซั่วขนมจีนหมูยอเพื่อนจ๋าแล้วก็มีแคบหมูเพื่อนจ๋าเนี่ยกรอบทะลุจอทะลุจักรวาลไปเลยจ้า อืมอืม อือหือ น่า เห็นหนูไหม เห็นหนูไหม มา อือหือเพื่อนจ๋าน้ำลายแตก ผักแก้มแล้วก็มีผักบุ้งหลังบ้านเพื่อนจ๋า อือหือ อืม เออ วันนี้ก็จะมาบอกว่าปีศาจในคราบฝรั่งน้อย ทำไปเรื่อยเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าขออนุญาตเพื่อนจ๋าขออนุญาตนะจ๊ะใช้ ส้อมนะคะเพราะว่ามีดบาดมือเพื่อนจ๋า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ามากินด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนจ๋ามาเด้อเดี๋ยวแป๊บนึงไม่รู้จะไม่รู้จะทนได้เท่าไหร่เด้อ งั้นมือแล้วกันนะ จัดกันเลยจ้ามาเพื่อนๆจ๋ามาเด้อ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  แคบหมูอร่อยมาก อือหือ อุ้ยดูเส้นสิ อุ้ย อือหือ หมูยอ ตำซั่วหมูตำซั่วตำปูเอ้ยตำซั่วปูปลาร้าเหมือนจ้า หมูยอ อืม พอไหมนะ อยากซดน้ำอ่ะ เอ้า นี่ไง มะเขือขาว อืม วันนี้ลมเละ ลมเย็นมากเหมือนจ้ะ อืม สุดติ่ง แซ่บ อืม อืม มะเขือขาว หมูยอ เห็นป่ะ หมูยอเอ็น หมูยอตองหนึ่งเพื่อนจ้ะหมูยอหมูยออุบล ถ้าหมูอร่อย อืม อีกกระปูก็มีเพื่อนจ้ะปูดองเด้อดองเอง โอ้วันนี้สุดๆ โรงเรียนเปิดเพลง อีกแล้ว เพิ่นมีงานเพิ่นจ้ะ เหมือนเขามีงานอะ หมูยอ อืม เสียง สิงโต สิงโต โอ้ สิบนิ้ว อืม วันนี้อร่อยมาก นั่งลง ดีดี อุ้ยเส้น อุ้ย อุ้ย ไม่ตรงหรอ ตาเอียง อืม อร่อย ปูดอง อืมอืม อ่ะอ่ะอ่ะ อืม ปูดองปูดองอร่อย กินเลยก่อนดี <laughs> เหมือนจำไม่ได้ อืม อืม สุดๆอ่ะ เฮ้ยทำไมดองอร่อยอย่างเงี้ย ปูดองเพื่อนจ้าตำปูปลาร้า ตำซั่วปูปลาร้า นั่งลงถึงตัว นุ่มกวนมาก อืม อู้สุดยอด อืม อืม ข้าวหมู อืม อู้อีปู อืม อืม อร่อย อืม มาเด้อเพื่อนจ๋ามาแสบแสบเหมือนกันเด้อมาเด้อเพื่อนมา มาเลยมาเลยมากินด้วยกัน อืม ขาวๆนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไข่เด้อมะเขือ นี่สีขาวๆ อืมรวม หมูยอ เห็นไหม โอ้ เส้นอยู่นี่ โอ้ย เหนียวนุ่มเพื่อนๆจ้ะ ซื้อมาสิบบาทตลาด อืม โอ้ยเพลงเข้ามาในกล่องเพลงเข้ามาในคลิป ตายละ ร้องนานมาก วันนี้มันเสาร์นะ อืม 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 โอ้โห สุดจริง อืมแคบหมู อ๋อนี่แหละ อืมเอ้า โอ้โห กลัวแต่ไม่อิ่มเพื่อนจ้าหมูยอแท่งซื้อซื้อมาสองแท่งแท่งละห้าสิบบาท ปูพริก พริกอะเผ็ดอะ อืม อืม ปู อืม เพื่อนจ๋าโอ้โห เครื่องเยอะมาก โอ้ นี่คือปู อุ้ย อุ้ยอะไรมันเนี่ยอ๋อมะเขือเทศ โอ้ย อืม มันมากคุณเพื่อนจ๋า อืม อืม น่าจะยาวด้วยวันนี้ร้องเพลง เพื่อนจะกี่นาทีแล้วอ่ะ สิบ อืม เพื่อนจ๊ะ เสียงเพลง นึกว่าจะเลิกร้อง ยังไม่เลิกเลย โอเคเพื่อนจ๋าเสียงเพลงจากโรงเรียนเพื่อนจ๋า เดี๋ยวไปเล่มหลังบ้านเดี๋ยวไปเล่มหลังกล่องเพื่อนจ๋าโบยันอิ่มไหมเนี่ยโอ้ย ห้องเพลงสามสี่เพลงบ้านแล้วอยู่ โอเคท่านเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์แล้วกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย